สวัสดีครับ ผมมันพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ตรงเกสต์เฮาส์ใกล้ซอย สิบเอ็ด นะฮะหน้า ปราสาทหินพิมายนะครับ อยู่ที่อำเภอพิมาย ก็มีเพื่อนซื้อลาบพิมายมาฝากนะเขาบอกว่านี่เป็นลาบขาวนะฮะ ลาบขาวพิมายนะฮะ <laughs> พยายามออกเสียงไม่เหมือนนะ อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ของผม พอดีซื้อมะขามป้อมมาจากตลาดไนท์บาซ่ายี่สิบบาท ลาบขาวนี่ คือลาบหมูอันนี้เป็นลาบสุกนะฮะลาบขาว แต่ เขามีเครื่องปรุงที่น่าสนใจครับ นะฮะ นี่มะนาวครับมีพริกสดนะ ครับกินแก้ม แต่อันนี้ คืออะไร อืม น่าสนใจไหมครับ สีเหมือนกับน้ำมันแต่ไม่ใช่มันไม่มีความหนืดแบบน้ำมันนะเขย่าอย่างนี้ให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกครับนะฮะบอกเลยดีกว่า น้ำกระเทียมดองครับ โอ้โหแปลกมาก อืมครับ ลาบหมูนะฮะ ใส่มีเครื่องในด้วยนะมีหนังหมูด้วยนะครับ อืม แปลก นี่ครับดูกันชัดๆ ขอชิมเบิ่งก่อนนะครับตรงนี้หนังหมู นะฮะ นะครับน้ำกระเทียมดอง มันจะออกหวานๆหน่อยนะ แล้วก็บีบมะนาวตามไป คลุกเข้าด้วยกันนะ ชิมดูครับ แปลกดีครับ กินกับพริก พริกหอมดีครับ พริกสดมาก แต่ไม่เผ็ดนะ หนังหมูไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นบางจังหวัดเนี่ยเขาจะใส่หนังหมูเยอะ นี่มี พวก เครื่องในหัวใจสับใส่ด้วย ให้รสที่แปลกเหมือนกันนะกับไอ้ตรง มีลาบหมูเนี่ยเอ้ยมีน้ำกระเทียมดองเนี่ย ทำให้นึกถึงที่อุบลนะที่อุดมที่อุบลเนี่ยเขามีลาบเป็ด ใส่กระเทียมดอง น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ร่วมกันนะ ผสมผสานระหว่างอาหารอีสานกับอาหารจีน แปลกดีผมไม่เคยเห็นที่ไหนใส่น้ำกระเทียมดอง ที่เป็น ที่ อุบลเนี่ยเขาก็จะหั่นกระเทียมนะแต่ผมว่าตัวลาบใส่ผมไม่ใส่นะ ไม่มีน้ำกระเทียมดอง ชอบตรงพริกนี่ให้มาเยอะพริกสด รสชาติ ต้องทานกับข้าวสวยแถวนี้พี่มายนี่ก็จะกิน ข้าวสวยผสมกับข้าวเหนียว เป็นรอยต่อระหว่าง พื้นที่ที่กินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะฮะ อีสานนี่ทางใต้เนี่ยทางโคราชทางอีสานใต้เนี่ย จะกินข้าวเจ้าเยอะนะครับ มีเว้นอยู่ที่อุบลบางที่จะกินข้าวเหนียวเยอะนะ รสชาติเขา รสชาติเขาไม่เผ็ดมากครับข้าวคั่วก็ ไม่ได้เยอะครับนะฮะ เอ่อ เป็นอะไรที่ มีลักษณะเฉพาะตัวครับนะฮะ ตัวน้ำกระเทียมดองนี่ ถ้าไม่บอกว่าใส่ ผมไม่คิดว่าหลายคนจะรู้นะ ยกเว้นจมูกไวจริงๆนะครับนะฮะ แต่พอรู้ว่าใส่มันก็จะมีเหมือนจับรสชาติอะไรบางอย่างได้นะฮะ แต่ถ้าไม่บีบมะนาวจะไม่เข้ากันนะต้องมีมะนาวด้วยนะครับ นะ มะนาวสดครับ นี่ครับตัวลาบ แปลกตรงน้ำกระเทียมดองเนี่ยอร่อยดีเหมือนกันนะผมชอบ จริงๆถ้าได้มีสักสองถุงก็ดีนะ อยากจะได้ลองว่ารสชาติเข้มข้นกว่านี้จะเป็นยังไงนะฮะ ลาบหมูครับใส่น้ำกระเทียมดองที่ โคเอ่อโคราชนั่นแหละครับแต่ว่าอยู่ที่ อำเภอพิมายนะฮะ ผมก็มากินเดี๋ยว ออกไปซื้อข้าวมากินดีกว่านะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เจอของแปลกเข้ามาฝากกันนะครับ ลาบหมูใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ ส่วนมะขามป้อมนี่ผมซื้อมาต่างหาก กินแล้วชุ่มคอ สุดยอด อืม กินแกล้มลาบก็ได้เนอะ อืมใช้ได้ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ